สวัสดีชาว Gmember นะครับ ผมจิรายุล่องมณีชื่อเล่นชื่อเก้าครับผม เดี๋ยวเราจะออกไป meet and greet กันกับหลายๆคนที่มาในวันนี้นะครับ ผู้โชคดีแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆที่ติดตามซีรีส์ของผมนะครับ แล้วก็ซิงเกิลแรกในชีวิตของผมด้วย วินาทีเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ดีใจเมื่อกี้เดินเข้ามาก็เจอทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าปลื้มที่ออกซิงเกิลแรกในชีวิต แล้วก็มีคนให้ความสนใจขนาดนี้ครับผมก็เดี๋ยวเจอกันบนเวทีครับ
กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ เสียใจ
เดี๋ยวแป๊บนึง กว่า
นี่แค่ test
ต้องหาคีย์ต้องหาคีย์ เจอยัง ร้องมาหลายรอบแล้วแต่ยังหาคีย์ไม่เจอเลย กว่าจะคบกัน รักกันมากี่ปี บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น แต่เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย อยากให้เธอรู้ ฉันเสียใจ ครับ
ผมนึกว่าคุณจะเข้าท่อนนี้สิ ที่เสียใจ ทำไมคุณไม่เข้าท่อนนี้ผมชอบ
กว่าจะคบกันมาต้องใช้เวลาเท่าไหร่ กว่าจะรักกันมันนานแค่ไหน กว่าจะเข้าใจกันและผูกและพันมากมาย กลับต้องถึงเวลาจากกันแสนไกล มองดูใบไม้ที่ร่วงลงมาสู่พื้น ไม่ช้าไม่นานยังมีใบใหม่ขึ้นมา เจ็บปวดข้างในหัวใจ ที่ต้องเอ่ยคำร่ำลาเพราะรู้ว่าคง
วันนี้ก็เป็น meet and greet ครั้งแรกนะครับที่เป็นของเพลงซิงเกิลใหม่ผมก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่เราได้มาเจอกันกับคนที่ติดตามซีรีส์ของเรามาตลอดวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอให้มาให้ความสุขกับทุกคนเงี้ยครับ
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาเล่นเป็นนางเอก MV ร่วมกับเก้านะคะแล้วก็เก้าเขาก็มีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะอยู่แล้วด้วยก็รู้สึก ตื่นเต้นดีค่ะแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วก็ ดีใจค่ะที่มีคนดู MV เยอะมากๆเลยค่ะ
ผมก็ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเป๊ปซี่ขอบคุณGTH ขอบคุณสนามหลวงนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมที่สนับสนุนให้มินิซีรีส์แล้วก็ตัวเพลงวินาทีเดียวเท่านั้นออกมา ได้ดีขนาดนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากที่ให้ความสนใจขอบคุณทุกๆคนที่เข้าไปดูขอบคุณทุกคนที่ดาวน์โหลดแล้วก็ฟังเพลงของผมนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันมานะครับยังไงก็ดีใจที่ทุกคนติดตามชมนะครับหวังว่าจะมีซิงเกิลต่อๆไปผลงานดีๆต่อๆไปให้ทุกคนได้ติดตามชมกันอีกนะครับขอบคุณแนทขอบคุณพี่ต้นขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมครับ
ค่ะก็อย่าลืมช่วยกันดาวน์โหลดเยอะๆนะคะวินาทีเดียวเท่านั้นค่ะดอกจัน1230999ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
กว่าจะคบกัน รักกันมันกี่ปี
พรุ่งนี้เจอกัน
บอกลาทั้งที วินาทีเดียวเท่านั้น ใบไม้ไม่ทันหล่นลงพื้น เราก็ต้องไกลกันมันน่าเสียดาย ที่ต้องจากกัน น้ำตาที่มี เพื่อให้เธอรู้ ฉันเสียใจ ฉันยังรักเธอ